สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับช่องปีใหม่ฟาร์มหนูนาลำพูนครับ วันนี้เราจะทำมาทำเมนู นี่ครับ ไก่ตัวเป้งๆนะครับ เราจะทำเมนู ไก่นึ่งสมุนไพรนะครับ นะครับไก่ตัวเป้งๆตัวใหญ่ๆนะครับ เราใช้เป็นไก่ไก่พันธุ์นะครับไก่พันธุ์ปลดระวางไข่นะครับ เครื่องปรุงของเราก็ง่ายๆครับก็มี ตะไคร้ พริกแห้ง แล้วก็กระเทียมแล้วก็ขมิ้นนะครับ เครื่องปรุงผงปรุงรสซอสอะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยว เรามาเริ่มสับไก่เลยนะครับ เดี๋ยวเราเอากระมังมาคลุกนี่ครับ สูตรนี้เราจะ คลุกเลยนะครับ เราจะไม่คั่วกับหม้อนะครับเราคลุกๆแล้วก็นึ่งเลยนะครับ ครับก่อนอื่นเราก็ จุดแก๊สก่อนเลยครับเพื่อให้น้ำมันร้อนเร็วนะครับ ก่อนสับไก่นะครับ จุดแก๊สตั้งไฟรอเลยครับ แล้วมาสับไก่กันครับ ไก่ก็ค่อนข้างมันนะครับ ที่จริงอยากได้ไก่พื้นเมืองนะครับ พอดีก็ ถามแม่ค้าแล้วครับว่าเขาบอกเป็นไก่พื้นเมือง แต่ผมดูยังไงมันก็ไม่ไก่พื้นเมืองนะครับ สับไก่เป็นชิ้นนะครับเหมือน สับเหมือนแกงนะครับแต่ ให้ชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ สับเหมือนแกงเลยครับ แต่เราจะทำให้มันชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ ครับ ชิ้นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะหดอีกนะครับเวลาเรานึ่งไว้นะครับ นะครับชิ้นประมาณนี้พอครับ เดี๋ยวแยกชิ้นก่อนนะครับ นี่ครับ ทำไมถึงว่าเป็นไก่พันไข่ เห็นไหมครับ จะมี รังไข่ด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับกินได้เหมือนกันครับ อร่อยเหมือนกัน แต่เราก็ตั้งใจไปซื้อไก่พื้นเมืองแหละครับ แต่มันเวลาเราซื้อมันอยู่ในถุง เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็น ไก่พื้นเมืองจริงหรือเปล่านะครับ มันอยู่ที่เครื่องปรุงครับ อร่อยเหมือนกันครับ อันนี้เราจะใส่เป็นพวงแล้วนะครับ พวงตับ แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวมันก็หดเองนะครับ เราสับชิ้นใหญ่ได้แต่ นึ่งๆไปนานๆก็หด มันก็จะพอดีคำพอดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอสับไก่แป๊บนึงครับ ครับ ต่อไปเราจะ ตำเครื่องคลุกนะครับ หรือเครื่องปรุงนะครับ ก็ สมุนไพรรวมครับเอาลงไปเลยครับ ต้องโขลกนิดหน่อย นิดหน่อยนะครับ เป็นเครื่องสมุนไพรนะครับ หรือทำไก่อบฟางอะไรก็แบบนี้ครับ คล้ายๆกันครับ เครื่องปรุงก็มีพริกแห้ง ตะไคร้ ขมิ้นนะครับ เป็นหลักนะครับ แต่บางคนก็มีเม็ดผักชีก็ได้นะครับ ครับก็ ตำได้ที่แล้วครับ เราไม่ได้ตำละเอียดนะครับ เราตำให้ หยาบๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ใส่ไก่เลยนะครับ ขมิ้นทำให้สีสวยนะครับ แล้วก็ดับคาวได้ดีเลยนะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำใส่นิดนึงนะครับ ล้างโคกเฉยๆนะครับ ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ยกครกใส่เลยครับ แล้วก็เครื่องปรุงนะครับ ใส่หมดเลยนะครับ ซอสนะครับ น้ำมันหอยหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ ผงปรุงรสครับ <coughs> โอเคครับ แล้วก็ คลุกครับ สูตรนี้เราจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะครับ เพื่อ เพิ่มรสชาติอีกนะครับ ใบมะกรูดครับ ลงไปเลย สีสัน น่าทานแล้วครับ ยังไม่ทันนึ่ง ได้ความเหลืองของขมิ้นนะครับ บางคนอาจจะเอาไปคั่วกับหม้อก็ได้นะครับ บางคนเพื่อ คั่ว ไอ้เครื่องปรุงให้มันหอม แล้วก็เอาไก่ไปคั่วให้มันหดตัว แล้วก็ไปนึ่งก็ได้นะครับ แต่วิธีนี้ง่ายที่สุดแล้วครับ คลุกเลยครับ แล้วก็เอาขึ้นนึ่งครับ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ โอเคครับ หม้อนึ่งก็เดือดได้ที่แล้วครับ นะครับ เราก็จะมีผักกาดขาวนะครับ เราลองพื้นนะครับ หรือจะใช้ผักอะไรก็ได้นะครับ ไอ้ตัวนี้ ไม่เน้นเท่าไหร่ครับ ใส่ไปเยอะๆเลยครับ เดี๋ยวมันก็ยุบเองนะครับ ต่อไปก็เอาไก่ลงเลยนะครับ ไก่ลงให้ทั่วเลยนะครับ เอาน้ำพริกลงให้เต็มเลยนะครับ สังเกตว่าผมจะ มีถ้วยรองไว้นะครับ เพื่อเราจะเอาไว้กินน้ำซุปนะครับ น้ำซุปจากจากน้ำไก่ที่ลงไปนะครับ มัน มีรสชาติที่อร่อยนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ปิดฝาครับ ปิดฝาครับ แล้วก็รอประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนนะครับ สุดยอดครับ ความอร่อย ก็มาเดิฟออเดิร์ฟเมนู เรียกน้ำย่อยก่อนนะครับ ทางเหนือเรียก ลู่นะครับ ลู่เลือดนะครับ ก็ นี่ครับ ก็จะเป็นเครื่องหมี่นะครับ อันนี้ซื้อซื้อมานะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องหมี่นะครับ แล้วก็ พวกเครื่องในนะครับ ร้านนี้จะเป็นเครื่องในดิบนะครับ ครับ ต้องขออภัยคนที่ไม่ทานนะครับ เป็นเมนู เปิบๆหน่อยนะครับ พริกครับ อันนี้ขอแม่ค้ามาสองห่อครับ น้ำพริกครับ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เหมือนกันก็คือ น้ำหอมดองครับ ใส่ไปเลยครับ นี่ครับ signature ครับ อาจจะดูหวาดเสียวหน่อยนะครับ แต่กินได้ครับ ครับ ครับ เดี๋ยวเรามาคนแล้วลองชิมกันเลยนะครับ แล้วก็จะคนน้ำพริกให้เข้ากันก่อนนะครับ บางร้านก็จะเป็นพริกแบบป่นๆนะครับ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ ครับ แดงแจ๊ดนะครับ น้ำพริกค่อนข้างก้อนนะครับ ก็คนเยอะๆนะครับ สับสับสับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ต้องขออภัยคนที่ไม่กินดิบนะครับ แต่ทางเหนือเป็นที่นิยมมากเลยนะครับ แถวร้านลาบร้าน อะไรนี้ก็จะมีหมดนะครับบางร้านก็จะเป็นร้านลู่โดยเฉพาะเลยนะครับ ส่วนมากเขาก็จะขายคู่กันนะครับลู่ลาบนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยครับยกซดเลยครับ ครับ ทำเป่งๆครับ หม่ำเลยครับ อืม ขออีกคำครับ สุดยอดครับ เป่งๆเลยครับ นี่ครับซดเลือดเลยครับ อืม ก็ครับ ครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูครับ โอ้โห กลิ่นหอมมาเลยนะครับ เริ่มหดแล้วครับ สีสันน่ากินมากเลยครับ มีความเหลืองของขมิ้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวปิดรอให้ สุกกว่านี้นะครับ ครับก็ น่าจะสุกแล้วนะครับ นี่ครับโอ้โห กลิ่นหอมมากครับ ตักเลยครับ ครับเอาผักไปด้วยนะครับ ปิดแก๊สก่อนครับปิดแก๊สลืมครับลืม ครับ เอาผักรองก่อนนะครับ ตักยากครับ ตักแต่ไก่ก็ได้ครับ เอาผักไปด้วยนะครับจะได้กิน คู่กันนะครับ สีสันสวยงามครับ นี่ครับของชอบผมเลยครับ นี่ครับขนาดใส่เยอะนะครับผักอะ ยังหายหมดแล้วครับ โอเคครับแค่นี้ก่อนครับ อันนี้ก็มีพี่มากินด้วยนะครับ ของกินเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวให้พี่ลองชิมไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวยกก่อนเนาะ
โอ้นี่ไม่ได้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  ให้พี่ลองชิมก่อนนะครับ พูดด้วยกัน
สุดยอด
พูดเลยพูดเลย พูดไปก่อน
หมอเลย อ่ะยกก่อนค่ะอ่ะยก ไอ้ยกเลยนะยกเลย
โอเคครับเดี๋ยว น้ำพริกครับ เดี๋ยวลองชิมดูครับ นี่ครับ เอาตับกันเลยครับ ครับตับหัวใจ ใส่ห้องกันครับ ซีฟู้ดครับ ซีฟู้ดในบ้าน โอ้แซ่บครับ อารมณ์คือ มันได้กลิ่นสมุนไพรเต็มร้อยครับ เป็นไงบ้างพี่
โอเคครับสุดยอดมา
นี่ครับของโปรดผมครับ ตูดไก่ครับ กินแต่ตูดไก่นะครับ ตูดอย่างอื่นไม่ไม่ค่อยกินครับ จิ้มซีฟู้ดครับ อืม ไก่พันธุ์ก็ไม่เลวครับ มันเป็น ไก่ปลดระวางครับมันค่อนข้างมีความหนึบนะครับ ก็ไม่เลวครับ อืม ใช้ได้ครับเมนูวันนี้ พี่ลองกินลูกไหม
เออลูกแม่ไปกินเลย กินกินมาได้
นี่ครับอันนี้ก็เมนูทางเหนือที่นิยมกันมากครับ นะครับ สวบเขาให้ครับ อืม แซ่บครับ
ฮ้อน
เดี๋ยว เติม
อันนี้มันเป็นไก่ยังเหรอ
ไก่พันไข่
อืม
ที่จริงก็ไปซื้อ ไก่เมือง เขาบอกว่าไก่เมือง แล้วที่นี่
อืม
โอ้เต็มเต็ม เดี๋ยวเซ็น เขาบอกว่าไก่เมือง พอแม่ มาทำเราเป็นไก่พันธุ์ ไก่พันธุ์มดไข่น่ะ
มันก็แน่นจิ้นแน่นอยู่แล้วเนาะ มันจัดหม้ออยู่แล้ว ใช่ไหม
เดี๋ยวลองอีก หน่อยครับ
เฮ้ย
ของมันต้องมีครับ กินแบบของคาวอะไรพวกนี้นะครับ ผมติดใจเนี่ย แดงแดง แดงแดงครับ สวบก็ให้ครับ อืม อร่อยครับร้านนี้ นี่ตับ เป็นคนละครึ่งกับพี่ครับ จิ้มซีฟู้ดครับ
ก็
แซ่บครับ ได้ได้ครับเมนูวันนี้ มันก็จะมีน้ำซุปของมันนะครับ ผมว่ามัน มันร้อนมากเลยนะ
ห่อนนะ
แต่ผมว่ามันมันเกินนะครับ
บีบมะนาวใส่
ผมว่ามันมันเกินนะครับ มันไม่เหมือนไก่
อืม
ไก่พื้นเมืองนะครับ ไก่พันไข่หมดไข่มันค่อนข้างจะมันนะครับ
มะนาวเอามะนาวใส่กัน
เดี๋ยวลองชิม
อ่าบีบมะนาวใส่ก็ได้
อืมจืดใส่น้ำปลานะ
ใส่น้ำปลามะนาวเหมาะ
ก็นาว โอเค ลองชิมดูครับ
โอเคก่อน
โอ้ใช้ได้
จิ้ม
เออ อร่อยเฉยครับ
อืมโอเค
อร่อยเฉย
เหมาะ
โอเคครับเดี๋ยวลอง แกะอีกชิ้นครับ ก่อนปิดคลิป เป็นเป็นผักดีกว่านะครับ ผักนี้แล้วแต่คนชอบนะครับใครชอบอะไรก็ใส่อันนั้นได้นะครับใส่ได้หมดนะครับ ไม่มีข้อแม้นะครับตัวนี้ ทำครับ อืม
เดี๋ยวให้จิ้ม
หอมตะไคร้หอมขมิ้นหอมสมุนไพรนะครับ
อืม
ยอดครับเมนูนี้ยกนิ้วให้เลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวเราจะกินกันยาวๆอยู่นะครับ ก็พี่มาเที่ยวหาก็สังสรรค์กันบ้างครับ เราจะกินกันยาวๆอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมด้วยนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ